ขอบคุณจริงๆนะครับ ตั้งแต่วันแรกที่ตัดสินใจเข้ามา support ผมกับนานินะครับ รู้สึก ดีใจในทุกทุกก้าวที่ได้มีทุกคนอยู่ในชีวิตพวกเรานะครับ ก็เริ่มขอเริ่มขอบคุณพี่ถาก่อนแล้วกันนะครับ ที่ให้โอกาสพวกเราได้มาเล่นซีรีส์เรื่องนี้ครับ
ครับ
ขอบคุณที่เห็นอะไรบางอย่างในตัวพวกเราแล้วก็เชื่อใจในตัวพวกเรามาเสมอนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณที่ให้โอกาสเลือกในการทำแฟนคอนครั้งนี้ว่าพวกเราสองคนอยากทำไหม เพราะว่าถ้าถ้าเกิดแบบอยู่ๆมาบังคับ ผมก็คงอาจจะปฏิเสธ แต่ดีใจมากๆที่มาอยู่ค่ายนี้แล้ว จี เอ็ม เอ็ม ที วี เป็นค่ายที่ให้อิสระกับศิลปินได้อย่างเต็มที่ ก็ขอขอบคุณพี่ถามากครับ
ครับ
แล้วก็อ่ะจะพูดก่อนไหมอยากพูดก่อนไหม
พูดก่อนเลย
มีทิชชู่ไหมครับ
ให้เสร็จเลยก็ได้
เดี๋ยวไม่แบดแล้วนะร้องไห้ขนาดนี้
เออ เดี๋ยวไม่ตรงปก
ทุกคนเล่นขำไม่นานที่ไอเศร้าไป
<coughs> โอเค ครับก็สกายจะพูดอะไรอีกไหม
สลับกันพูดอ่ะ
ได้ครับ ก็จริงๆก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณพี่ถาอย่างที่บอกนะครับ ที่ที่ให้โอกาสพวกเรานะครับ ที่ให้โอกาสพวกเราที่ไว้ใจเราสองคนที่ทำให้เกิดทั้งซีรีส์แล้วก็เกิด moment ต่างๆ เกิดอ่าคอนเสิร์ตอ่าเอ้ยแฟนคอนนะครับ เกิดแฟนคอนของนานิแล้วก็ขอบคุณที่เชื่อใจนานิเพราะว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทุกคนเชื่อไหมว่าแบบนานิไปซ้อมทุกวันเนี่ยแบบ อันนี้แบบไม่เหนื่อยเลยอันนี้อันนี้มีความสุขมากอันนี้แบบพร้อมลุยไปกับมันมากแบบโคตรมีความสุขเลยครับแบบตั้งแต่วันโชว์ตั้งแต่วันซ้อมจนถึงวันไม่มีวันไหนไม่มีความสุขเลยแล้วแบบอยากขอบคุณพี่ถาที่แบบไว้ใจขอบคุณพี่ๆทีมงาน จี เอ็ม เอ็ม ที่แบบคอย support หนุนหลังอันนี้แบบขอบคุณมากจริงๆแบบแบบผมรักทุกคนมากนะครับแบบพี่ๆทีมงานแบบอันนี้ไม่รู้จะตอบแทนยังไงแต่จะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็อีกอย่างก็ต้องขอบคุณพี่ฝนนะครับขอบคุณพี่ฝนขอบคุณที่แบบคอยมันเคี่ยว
เคี่ยวเข็นเราให้
เคี่ยวเข็นเราครับ
เราเค้นศักยภาพออกมาได้ดีที่สุดใช่ไหมครับพี่ฝนอยู่ไหนอยู่แถวๆนั้นหรือเปล่าขอบคุณนะครับ
ใช่ครับขอบคุณ นี่ ขอบคุณกองถ่ายด้วยขอบคุณทุกๆอย่างขอบคุณ
ครับ ขอบคุณทีมงานที่จัดคอนเสิร์ตนี้ขึ้นมาด้วยครับก็ซ้อมกันมาเดือน
เดือนนิดๆครับ
ประมาณเดือนนิดๆก็ ได้มีโอกาสเจอพี่ๆหลายคนเลยก็ มีสนบ้างก็ขอโทษด้วย
<laughs> ครับขอบคุณขอบคุณผมไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่แบบผมอยากขอบคุณจริงๆจากใจนะครับแบบแล้วก็อยากอยากขอบคุณแบบแฟนคลับทุกคนนะครับที่แบบไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนอะไรทุกคนแบบอยู่ๆก็มารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมายนะครับแล้วก็แบบ
นัดนัดนัด
นัดหมายแบบ support กันนะครับขอบคุณที่แบบ
นิดนึง
support กันจริงๆขอบคุณที่แบบรักพวกเราเอ็นดูพวกเราแบบขอบคุณมากจริงๆถ้า แบบนันนี้กับสกายรู้ตัวเลยว่าถ้าไม่มีทุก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 คนเนี่ยครับไม่ว่าจะที่อยู่ live streaming นะครับแบบจะไม่มีไม่เกิดสกายนานิในวันนี้เลยแบบต้องขอบคุณมากจริงๆแล้วก็แบบอยากขอบคุณสกายมากแบบที่เชื่อใจแบบขอบคุณที่ที่เป็นเพื่อนที่ดีที่คอย support ที่คอยแบบดูแล take care ขอบคุณที่เข้าใจกันขอบคุณสำหรับทุกอย่างขอบคุณมากจริงๆ ขอบคุณ เออ
ครับ ครับก็ เอ่ออยากจะขอบคุณนานิเช่นกันครับ สำหรับ การ สร้างความมั่นใจ ในหลาย ๆ อย่างให้ผมกล้า ขึ้นคอนเสิร์ตนะเพราะว่า ทุกคนก็อาจจะรู้บ้างแหละว่าผมเป็นคนที่ ไม่ชอบการ perform จริง ๆ อยากเป็นนักแสดงอย่างเดียวไม่ได้แบบว่าอยากขึ้นมา เอ่อ perform บนคอนเสิร์ต
อ่าแต่วันนี้สกายเก่งใช่ไหมครับ เห็นไหม
รู้สึกดีใจครับที่เหมือน จริงๆการขึ้นมา perform บนเวทีเป็นความฝันของนานิที่เขาเคยบอกผมตั้งแต่ตอนถ่าย เคยแบบนั่งกับรถตู้กองด้วยกันแล้วก็คุยกันแล้วนานิก็บอกความฝันมาว่า อยากจะเป็นศิลปินอยากเป็นนักร้องเป็นคนที่ perform ได้ดีบน stage ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ผมตัดสินใจขึ้นมาทำ fan con ครั้งนี้เพื่อ ก็เพื่อ support นานิด้วย ครับเพราะว่า นั่นแหละพอมีโอกาสเข้ามาแล้วก็อยากให้เพื่อนผมได้คว้าไว้ก็ ดีใจแล้วก็ รอดู next step ของมึงเสมอ
เหมือนกันเพื่อนเราจะเดินก้าวไปด้วยกันเราขอขอเดินก้าวไปด้วยกันอีกก้าวขอบคุณ
สองสาม
ไม่ใช่แบบนี้ ขอบขอบคุณที่แบบถึงแม้ว่าแบบเออแบบสกายจะแบบเริ่มเริ่มมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอันนี้ก็เริ่มมาเหมือนกันแล้วเราอาจจะเดินคนละทางแต่ขอบคุณที่แบบเราเลือกแบบเดินสุดท้ายเราเลือกเดินลงเอยไปด้วยกันขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
ครับก็ขอบคุณอะไรก็ตามแล้วกันที่ ทำให้ผมกับนานิได้มาเจอกันแล้วก็รวมไปถึงกับแฟนๆทุกคนด้วยขอบคุณจริงๆครับเพราะว่า เหมือนพูดวนไปวนมา
ครับครับมันอยากขอบคุณนะครับมันเลยวนไปวนมาขอโทษด้วยนะครับ
แต่ขอบคุณจริงๆครับ อ่ะ
ครับ
ไหนๆก็ วันพิเศษอย่างนี้ครั้งแรกของพวกเราเรามา
ถ่ายรูปกันดีกว่า
อ่ะ สักภาพเป็นที่ระลึกหน่อย
ครับ
อยู่ตรงไหนดี